วันนี้เราจะอิ่มเอมกับการได้ฟังหัวใจของคนที่ทำความดีและยืนยันว่าจะดีต่อไป ลองมาร่วมมุทิตาจิตกับบุคคลที่ได้รับตาราอวอร์ดด้วยกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับพวกเราทุกคนนะครับ ก็ทราบว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คนที่ทำงานแล้วก็ทำความดีให้กับสังคมนะครับ ผมก็ ถือว่าผมเป็นตัวแทนของสมาคมวอลเลย์บอลก็แล้วกันนะครับ ขอเป็นตัวแทนของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนนะครับ มารับรางวัลนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
คำว่าโพธิสัตว์มันรู้สึกว่ามัน มันเหมือน เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กับสำหรับจิตใจของ ของแต่ละคนนะครับคำว่าโพธิสัตว์เนี่ยผมแปลได้หลายๆอย่างนะครับเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์เป็นหัวใจที่ เมตตาเป็น อะไรหลายๆสำหรับหัวใจของแต่ละคนและแต่ละตัวบุคคลนะครับสำหรับผมเนี่ยได้รับรางวัล ซึ่งในคำว่าหัวใจโพธิสัตว์เนี่ยก็เป็นหัวใจที่ ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยได้รับ ได้รับการเป็นตัวแทน รางวัลนี้แล้วก็เป็นหัวใจโพธิสัตว์นี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่ในสำหรับตัวผมแล้วก็เป็นอะไรที่ปลื้มในจากสำหรับตัวผมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอเขาเขาเลือกให้เราได้ไปรับเหรออะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ก็ ตอบรับทันทีว่ายินดีที่ได้ ได้มารับรางวัลนี้แล้วก็รู้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกเกียรติยศอีกอย่างหนึ่งที่เราที่เราได้ได้สร้างนะครับหน้าที่ของผมที่จะให้ทุกคนรู้จักและทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้ได้รับรางวัลนี้รู้สึกว่ามันก็เป็นเกียรติยศอีกอีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งของผม
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน